วันนี้เด็กๆชายหญิงจากชมรมอนุรักษ์และชมรมรักต้นไม้โรงเรียนชะอวดเคร่งธรรมวิทยาลงมาทำงานร่วมกับชุมชนในป่าพรุควนเคร็งท่ามกลางแดดร้อนลมแรง
ก็ได้มาช่วยใส่กระสอบทรายนะคะ <laughs> ช่วยผูกกระสอบเอาไปทำฝายกันน้ำ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้น้ำไหลไปโดยเรื่อยๆเนี่ยน้ำก็จะไปจนแบบว่าหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่
ทุกคนก็ได้ร่วมมือกันอย่างดีค่ะ
ทีมเยาวชนที่มาช่วยกันมีทั้งน้องๆที่เป็นสมาชิกใหม่เพิ่งมาครั้งแรกและรุ่นพี่ๆที่เคยผ่านกิจกรรมเข้าค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและค่ายพัฒนาคุณธรรมมาแล้วการอาสามาทำงานช่วยเหลือชุมชนจึงเป็นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติได้ลงมือทำจริงๆเพื่อร่วมปกป้องดูแลป่าพรุทรัพยากรฐานชีวิตของชุมชน
ก็เหนื่อยค่ะแต่ว่า ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งที่ได้มาร่วมกับชุมชนนะคะ
ภูมิใจที่ว่าได้มีส่วนร่วมในช่วยพี่ๆเขาทำงาน
เราทำจริงไม่ได้ทำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป่าพรุสำคัญสำหรับชีวิตของเรา
ทรายเม็ดเล็กๆเมื่อเอามารวมกันเป็นกระสอบสามารถกั้นน้ำเพื่อปกป้องป่าพรุพื้นใหญ่ได้ก็เพราะอาศัยแรงเล็กๆที่มาช่วยกันรวมกันด้วยความคิดใหญ่ที่มองเห็นความเชื่อมโยงของระบบธรรมชาติกับชีวิตคน
มีประตูยุทธร่องยางแต่กันน้ำไว้คือไม่ให้กล้วยไม้ปลาปลู ด้านที่ตรงก็คือน้ำที่เลือนี่คือเราตรงไปพี่น้องตีระดู เต้วัวไทยได้ทำนาปลังกัน เพื่อเอาข้าวมาให้เรากิน ก็ต้องปรึกษาด้วยกันตลอดว่าพี่น้อง ลีนอยจะต้องการน้ำจากป่าปูจากเต่าใดแล้วพี่น้องตีว่าต้องการทำนาให้เราปิดไว้เต่าใดเราเพื่อเบื่อน คือไม่ได้ปิดไว้เปื่อใจแต่ปิดตัวอีก
ระบบฝายกั้นน้ำของชุมชนจึงยืนอยู่บนฐานของความเข้าใจความสัมพันธ์ของระบบนิเวศที่เชื่อมร้อยเกื้อกูลกันตลอดสายจากป่าพรุถึงคนลุ่มน้ำทะเลสาบคนทำนาชายฝั่งทะเลการจัดการน้ำจึงต้องอาศัยทั้งความรู้ภูมิปัญญาและคุณธรรมเพื่อให้เกิดการเกื้อกูลกับทุกฝ่ายเพื่อให้ทุกชีวิตสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนี่คือคุณค่าที่เด็กๆในชุมชนป่าพรุได้เรียนรู้จากการลงมือทำหน้าที่เล็กๆของตัวเอง
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากก็คือขอให้รักบ้านเกิดของตัวเองให้มากที่สุด <laughs> แล้วก็รักธรรมชาติรักตนเองแล้วก็มีคุณธรรมต่อตัวเองเพราะว่า สิ่ง เหล่านี้เนี่ยมันสำคัญกับตัวเองมากที่สุดนะคะ